มาเด้อค่ะ คำนี้ให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ
What's your vision?
สวัสดีค่ะ เจอกับไอรีเนาะค่ะเนาะช่องไอรีคนภูพานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พามากินนี่แหละค่ะ กับข้าวสายๆเนาะค่ะเนาะกับข้าวไทยเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ มีฮอดไข่ดาวมีฮอดไอ้หมูกรอบพร้อมแล้วก็มีฮอด ปลากระป๋องพร้อมเนาะค่ะเนาะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้อง คันบ่เผ็ดจั่งซี้ก็นี่ค่ะบักพริกกับลูกล้อเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆนำกันเฮ้ยมึงทีมกลางพี่ มาค่ะบัดนี้บ่เว้าหลายบัดนี้ค่ะ หิวข้าว <laughs> ยาวค่ะบัดนี้น้องมิวยาวเลย มีฮอดไข่ดาวพร้อมค่ะของน้องมิว สารพัดบัดนี้ สองคน หมูกรอบ กรอบมากเลย <laughs> ดูเอาค่ะ มาเด้อค่ะ คำนี้ให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ฝนตกค่ะ ฝนตกตอนเช้า ออกไปใส่บ่ได้เลยค่ะ ฝนตกแห้งเมื่อวานนี้ก็ตกแห้งแห้ง พายุเข้าบ่ค่ะ แห้งโพด ตกมันแบบ คล้ายๆเหมือนว่าเทลงมาเลยอะ สิหมดบ่คะสองคนเนี่ย ตกแต่ตอนตี 5ได้มั้ง ฝน กินแต่ส้มตำแล้วก็กินอาหารไทยไปพร้อมนะคะ <laughs> ปนกันไป มาเด้อค่ะ ลูกบอ กินไหม เอาไหม
อร่อย
ไข่ ขอชิมครึ่งหนึ่ง อาหารตอนเช้านี่ต้องกินเยอะๆนะคะเนาะ มีประโยชน์ เวลาฝนตกนี่ กินมาม่าไม่ได้ออกไปไสเนาะกินมาม่ากินปลากระป๋องแล้วค่ะ <laughs> อาหารง่ายๆ มันแฉะด้วยค่ะ ถนน อลีจะลองเห็ดนั่นนะคะ เมนูไอ เอาไว้แบบผสมกินกับข้าวเจ้านะคะ ไอ้น้ำพริกปลาร้า ไอ้คนพม่าเพิ่นชอบทำกัน อร่อยค่ะ ว่างๆนี่จะลองเห็ดอยู่ไปถามสูตร ลองไปถามสูตรเพิ่นเบิ่งนะคะเนาะ คนพม่าเฮ็ดแซ่บ น้ำพริกปลาร้านะคะ ไม่รู้เขาทำยังไงอร่อยด้วยนะ เดี๋ยวว่างๆจะมาเฮ็ดวิธีให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปถามหมู่กันค่ะ คนรู้จักกัน ว่าเขาเฮ็ดจั่งใด กินกับข้าวเจ้านี่อุ้ยแซ่บ ปกติปลาแดกในขวดเฮามันสิเค็มเนาะค่ะเนาะออกเค็มๆหวานๆ เราต้องไปเอาสูตรเข้ามาก่อน มาคลุกกินกับข้าวเจ้าแซ่บแซ่บ เอาไว้ 2-3 มื้อก็ได้ค่ะใส่ตู้เย็นไว้ 4 มื้อก็ได้ อิ่มแล้วค่ะมันเนี่ย ไม่ไหวแล้ว แน่นท้อง ลูกหรอ ค่ะรีก็อิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ เมนูนี่แหละค่ะแซ่บๆอันนี้ใส่ กินอาหารไทยไปพร้อมอาหารลาวไปพร้อมนะคะอาหารมันก็จะซ้ำๆวนไปวนมานะคะเนาะก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆคือเก่าเนาะค่ะเนาะ พี่น้องก็มาให้กำลังใจอาลีลีก็ไปให้กำลังใจพี่น้องนะคะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาชมคลิปอาลีเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่มีพี่น้องอาลีก็บ่มาถึงจนกว่าแบบ พันกว่าซับเนาะค่ะเกือบ 2,000 กว่าซับเนาะจะเกือบแล้ว ขอบคุณหลายๆค่ะทุกกำลังใจ ลาละค่ะสวัสดีค่ะ